สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับแคร์ในรายการตามติดชีวิตดาวครับ เวลาดีๆ4 ทุ่มอย่างนี้ แคร์ก็จะพาคุณผู้ชมไปตามติดดูเรื่องราวชีวิตของคนในวงการบันเทิงมาฝากกัน ทางช่อง Act Channel แห่งนี้ครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้หนุ่มสาวจากเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 9 กำลังฮอตมากๆครับ เพราะว่ามีงานแทบทุกวัน และก็เป็นที่สนใจของสื่อมวลชนนะครับ รวมถึงนิตยสารชื่อดังมากมาย ล่าสุดครับน้องๆทั้ง 8 คนได้ถูกทาบทามจากนิตยสารสุดเก๋อย่าง Volume ให้ไปถ่ายแบบแฟชั่นต้อนรับหน้าฝนใน Volume ฉบับเดือนมิถุนายนนี้ครับบรรยากาศในการถ่ายทำครั้งนี้ครับเขาเรียกว่ามีฝนมาอยู่ในเฟรมด้วย เพราะฉะนั้นนะครับน้องๆก็จะต้องเปียกปอนกันแน่นอน ในบรรยากาศการเปียกปอนอย่างนี้ครับน้องๆแต่ละคนจะดึงความโดดเด่นของตัวเองมาโพสท่ายังไงกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ
จากคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบย อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินนะ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา
สวัสดีครับ ผมตั้มเดอะสตาร์9ครับ
ผมอ้นเดอะสตาร์9ครับ วันนี้เรามาถ่ายนิตยสาร Volume นะครับ บรรยากาศข้างในก็จะเป็นฝนตกนะฮะ มีน้ำโปรยลงมาครับ ผมเปียกไปหมดเลยครับ วันนี้
วันนี้ก็สนุกมากครับ เสื้อผ้าเราวันนี้ค่อนข้างจะเป็นสีสันนิดนึงเพราะว่าให้เหมาะกับฤดูฝนแล้วก็วัยของเราด้วยนะ
ใช่ครับ ครับ เจอกัน 8 คนเลยครับ วันนี้ก็มีความสุขมากครับที่ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆทุกๆคนเลยครับ
ครับ วันนี้ผมมาสไตล์โทนี่ลากแก่นเลยฮะ ผมน้องโทนี่ฮะผมโทนาบลากไม้ฮะ บอกเลยว่าเจ๋งจริง ๆ เสื้อผ้าสวยมากครับ
ครับวันนี้ก็เป็นสไตล์ของผมก็เป็น colorful ครับมีสีสันช่วงท้ายๆก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสครับ
ครับ
มีท่าไหนท่าประจำของเราอะครับท่าแบบเฮ้ยท่านี้ฉันหล่อว่ะ
มันจะเป็นเหมือนกันหมดกับท่านี้ นี่ ทุกคนจนพี่เขาต้องบอกว่าน้องขอเปลี่ยนท่า ผมบอกเลยว่าประสบการณ์มาจากที่เดียวกันหมด รอผมได้ไปถ่ายกับพวกพี่ณเดชน์พวกพี่บอยปกรณ์เดี๋ยวผมจะจำเข้ามาอีกทีนึงนะ
บนโลกใบนี้คงไม่มีใครหรือที่จะรักใครสักคนจนหมดหัวใจ เท่าที่ฉัน รักเธอ
ผมชอบชุดโทนี่ครับ ชอบชุดโทนาบมากเลยโทนาบร่างงอกอ่ะ กางเกงน้ำตาลนะครับเป็นเสื้อลายขวางแล้วมีแว่นเหน็บตรงนี้นิดนึงถือร่ม ใช่มันออกอินดี้อินดี้หน่อยฮะ ชอบมาก
ผมชอบชุดแรกครับ ก็แบบเป็นสไตล์แบบ วินเทจนิดนึง ใส่ขาสั้น แล้วก็ตอนนั้นมีน้ำฝนด้วย แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างครับชอบครับ
วันนี้นะเต็มร้อยกับการถ่ายแบบเราให้ 80 ครับสำหรับผมคุณให้เท่าไหร่ครับ
81 ครับ
ไม่จริง ๆ ก็จะก๊อปก็ได้มันไม่น่าเกลียดหรอก มันน่าเกลียดตรงพูด 81 เนี่ยแหละ
มันเหมือนกันไหม
โอเค
แล้วมันเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนะฮะไม่เหมือนกัน 80 กับ 81 ครับ วันนี้นะครับนายแบบที่ผมชื่นชอบมากที่สุดใน
ครับ
4-5 คนของพวกเรานี้
ครับ
ต้องพี่ดิวนะ บอกเลยว่าเขาเคยมีประสบการณ์ทางด้านการถ่ายแบบมาเยอะมาก แล้วหุ่นเขาก็เป๊ะผู้หญิงต้องน้องดีป่ะ ออกแฟชั่นออกสไตล์แบบยุโรป
ยุโรป
ออกทางแบบอเมริกา
ฮิปฮอปอเมริกา
แบบว่า
ผมจะบังๆเขานิดนึง
บิยอนเซ่อะไรอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแบบว่านางจะเลิศตลอด ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าปากจะแดง
อะไร ปากแดง
และหน้านางจะไม่เหมือนคนอื่นเพราะคนอื่นเขาจะผิวโทนเดียวกันหมดปั๊บ หน้านางจะมาโดดตลอดบอกเลยว่าถ่ายรูปกับนางลำบากมากฮะ
ใช่ครับ
เพราะว่าผมเขาจะเกี่ยวพันคนอื่นไปหมดเลย
ยืนใกล้ไม่ได้ครับ
ความพิเศษคงเป็นความรักของพวกเรานะ
ใช่ครับ
ความที่แบบว่าความเป็นวัยรุ่นอ่ะ เปียกฝนจะเป็นยังไง
ก็ติดตามนิตยสารเล่มนี้นะครับปลายเดือนมิถุนายนนะครับเตรียมตังค์กันไปซื้อเลยนะครับรับรองเห็นเดอะสตาร์เปียกฝนแน่ครับ
ครับแล้วก็ยังมีเนื้อหาดีๆของ
หนังสือครับ
นิตยสารเล่มนี้อีกแน่ครับ
สุดยอดครับ
ฉันรู้เธออยู่สูงอยู่บนฟ้าแสนไกล เมื่อเรานั้นต่างกันคู่ห่างกันก็เข้าใจ รักคำเดียวเหนือเหตุผลทุกอย่าง
พอหรือเปล่า
เพราะมากนะเพราะอะไรเขาถึงเล่นเนี่ย
ให้ฉันรักเธอบ้างได้ไหม ให้บอกรักเธอได้ไหม
เย้
ตอนแรกมีคนฟังอยู่สองคนอ่ะหายไปหนึ่งคนแล้วเขาพอพี่ร้องอ่ะเขาก็ไป
ตอนแรก มีคนฟัง พอ ตอนแรกนะครับอยู่กันเต็มครับพอผมร้องเริ่มออกไปกันครับ เป็นอย่างนี้ปกติครับเป็นเรื่องปกติของพวกเราอยู่แล้วครับนี่มีแต่น้องดีครับที่คนฟังครับ
เปล่าหนูไม่ได้ฟังไงหนูก็เล่นเกมของหนูไป
ไม่เหมือนใครครับ ใส่เสื้อพับแขนนิดนึงวันนี้บอกเลยว่าไม่สามารถใส่เสื้อกล้ามได้จริงๆ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ากล้ามผมมันใหญ่เกินไป
เหรอ
นอกจากที่จะเป็นเสื้อกล้ามแล้วเนี่ย สีสันยัง น่ารักนะฮะก็
เขินเป็นเหรอ
เป็นสิครับ ไม่เหมือนตั้มนะครับเขินไม่เป็นนะฮะไม่เขินเลยนะครับ
ของผมเป็นคน กล้าทำทุกอย่างในสิ่งที่ดีฮะบอกเลย
ครับพี่ก็กล้าทำงานสิ่งที่ดีนะครับแต่ส่วนใหญ่ทำสิ่งที่ดีไหมครับ
ไม่เคยทำ
อาจเป็นเพียงสายลมผ่านอาจเป็นหมอกแสนเบาบางที่กระทบถูกเธอแล้วก็จางหายไป อาจเป็นเพียง
เย็นดีครับมันเย็นดี
โอ้มีกล้ามใช่ปะ
โอ้โห ตรงไหนเนี่ย กล้ามเล็กกล้ามเล็ก
โชว์กล้ามหน่อยสิ
ไม่มีน้องดียังมีเลยเนี่ยตอนนี้ โอ้โห
เยอะครับน้อง
เหมือนไปสมุยเลยครับก็ ใส่เสื้อไปด้วยกัน4คน4สีนะครับสวยงามแล้วก็มีคำว่า I love สมุยนะครับก็ รู้สึกเหมือนได้ไปทะเลมากเลยครับบรรยากาศนะครับเมื่อกี้ก็มีถ่ายแบบว่า มีน้ำลงมานะครับแล้วก็ถือร่มเป็นสีสันนะครับก็ โดนน้ำกันไปเต็มๆเลยครับก็หลังเปียกกันนิดหน่อยนะฮะก็เหมือน เล่นน้ำครับ
สดชื่น
ครับสดชื่นครับเพราะว่าไม่ได้โดนน้ำมานานเพราะว่าตอนสงกรานต์ก็ไม่ได้ไปเล่นมาเลย
ไม่รู้เหมือนกัน ฉันจะทำได้ไหมฉันจะเป็น เพื่อนกับเธอได้ไหม ฉันไม่กล้ารับ
ช่วงหน้ากลับมาตามติดกันต่อนะคะ กับบรรยากาศการถ่ายแบบของดีบูลและคริส งานนี้แต่ละคนจะงัดเอาความโดดเด่นของตัวเองมาโพสท่าที่แซ่บ
สวัสดีค่ะ ดีเดอะสตาร์9ค่ะ
สวัสดีครับบูนเดอะสตาร์9ครับ
สวัสดีครับคริสเดอะสตาร์9ครับ
ค่ะวันนี้พวกเรานะคะก็มาถ่ายนิตยสาร Volume ค่ะ ก็เป็นแนวแบบว่าออกเดือนมิถุนาก็จะเป็นหน้าฝนค่ะเราก็จะ
ต้อนรับหน้าฝน
ใช่ต้อนรับหน้าฝนก็มีฝนสาดเสื้อผ้าก็จะเป็นสไตล์ colorful ค่ะ
ถ่ายไปหนึ่งเสร็จก็ถือร่มค่ะ ก็ถือร่มแล้วก็เหมือนก้าวไปหนึ่งก้าวอะไรอย่างงี้ก็แบบร่าเริงหนีฝนประมาณนั้น
ไม่เคยได้ถามเธอคิดเช่นไร รู้สึกอะไรอย่างนี้ใกล้กันที่ไรมันรักทุกที
ของผมจะเป็นตอนแรกก็เป็นท่ากอดอก แล้วก็ยืนหันหลังกับ พี่บูลแล้วก็อีกผู้ชายอีก3คน แล้วก็ต่อมาก็เป็นภาพสมุยก็ยืนล้วงกระเป๋าธรรมดาครับ ส่วนภาพคู่กับเชอรีนก็ถือร่มครับ แล้วก็ อีกมือหนึ่งก็ล้วงกระเป๋า
เจอคนที่ชีวิตอยากฝากลมหายใจ ไม่ใช่เรื่องง่ายได้อยากขอเสียงวัด
พี่ถือร่มพี่ก็เลยไม่เปียกแต่ว่าตอนแรกพี่ก็กะว่าเอ้ยเดี๋ยวจะบังให้คริสนิดนึงคือพอดีว่าตอนนั้นร่มมันต้องแบบบังพี่กับตั้มพอดีแล้วก็
ใช่
เหมือนเขาสาดฝนมาก็เลยโดนคริสนิดหน่อยของน้องดีนะครับไม่ต้องกลัวนะครับฝนนี่ไม่โดนแน่นอนครับดูโป่ง
ใช่ใช่
ใหญ่มากขนาดนี้นะครับผม
สถานะเปลี่ยนทั้งที่ไม่อยากไม่คิดมาก่อน ไม่ได้ทันเตรียมใจ
นี่ก็มีแบบใส่เสื้อเป็นแบบ I love สมุยเป็นแบบสีสันครับโอ้ใส่เสื้อกล้ามด้วยนะฮะก็
อายนิดนึง
เขินค่อนข้างเขินนิดนึงครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ใส่เป็นสีสันขนาดนั้นแล้วสีของผมเป็นสีชมพูด้วย
อายใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ของผมก็จะเป็นสีเขียวครับตอนเสื้อสมุยของน้องดีเป็นสีอะไร
สีลายทางค่ะเป็นแบบเขียวขาวอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ชอบทุกชุดนะครับเพราะว่าแต่ละชุดก็จะเป็นแบบมีสีสันสดใสครับก็ปกติผมจะเป็นคนชอบแต่งตัวแบบแนว เป็นขาวดำอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอวันนี้ได้มาลองแต่งสีสันก็รู้สึกชอบเพราะว่าก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่เราไม่เคยได้ลองใส่ครับ
ถ้าเป็นแบบเนี้ยไม่เคยค่ะแต่ว่ามันมีเซตหนึ่งที่แบบเป็นเดรสก็เคยใส่ค่ะก็
แล้วน้องดีเคยปากแดงขนาดนี้ไหมครับ
ไม่เคยค่ะก็แบบ เขินนิดนึงก็ ลิปสติกแดงมากค่ะ
ปกติไม่ค่อยใส่ชุดแบบมีสีสันขนาดนี้เหมือนกันเป็นแบบขาวดำเหมือนกันอะแต่เป็นคนที่ค่อนข้างชอบลองใส่ชุดที่แบบแหวกแนวที่ตัวเองใส่บ้างก็ชอบครับชอบทุกชุดเลยครับ
วันนี้นะครับที่มาถ่ายนิตยสารนะครับถ้าจะให้คะแนนตัวเองนะครับก็ถ้าเต็มร้อยนะฮะก็ให้สัก60แล้วกันคือ
ไม่ต้องถ่อมตัวนะพี่ พี่ถ่อมตัวไปไหม
<laughs> ไม่ได้ถ่อมคือผมยังมีประสบการณ์น้อยครับแล้วก็ยังแบบยังไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ถ่ายอะไรมากมายก็ แต่ก็พอได้มาเริ่มถ่ายก็จากคิดแต่ก่อนก็รู้สึกว่าค่อนข้างยากเพราะว่าถ้าโพสแล้วก็จะเกรงๆอะไรเงี้ยฮะยิ่งผมเป็นคนแบบเกรงอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าสบายขึ้นสนุกขึ้นแล้วก็มีพี่ๆแบบว่าให้กำลังใจแบบคอยบอกว่าเฮ้ยลองท่านี้ลองมุมนี้ดูสิอะไรเงี้ยค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ
คงจะให้ประมาณ70ครับเพราะมันก็แต่มันก็ยังมีอะไรที่ต้องฝึกอีกมากมายครับพี่ดิวเหมาะสุดแล้วกับการเป็นนายแบบครับเพราะเขาค่อนข้างหุ่นดีเขาเคยถ่ายแบบมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นผู้หญิงก็คงให้เชอรีนครับคือถ้าโพสเขาเยอะดีครับ
อย่างที่บอกว่าดิวก็จะเป็นคนที่หุ่นดีแต่ว่าอีกคนนึงที่ผมคิดว่าหน้าตาเขาจะแบบว่า มีมุมอะไรของเขาอะไรเงี้ยแบบหล่อได้อะไรเงี้ยก็คือตั้ม เพราะผมจะสังเกตตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับแล้วก็วันนี้ครับเขาก็วันนี้เขาก็บอกอยู่ว่าโอ้ feel เมื่อวานยังอยู่เลยคือทำหน้าหล่อแล้วก็จะแบบ อะไรอย่างนี้คือผมคิดว่าเขาก็เป็นคนที่แบบมีทักษะในการมีลูกเล่นมีทักษะแบบในการแบบที่จะ เหมือนโพสท่าถ่ายแบบอะไรเงี้ยครับส่วนผู้หญิงจริงๆผมว่าเก่งทุกคนนะอย่างแบมบี้ก็โพสเก่งเชอรินก็เก่งน้องดีก็เก่งคือแบบผู้หญิงได้หมดเลย
เจอคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบย อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินนะ อยู่ตรงเนี้ยมองตา
ติดใจครับเพราะว่าได้ใส่เสื้อผ้าหลายแบบมีทั้งสีสันมีทั้งขาวดำเท่ๆแล้วไหนจะมีน้ำฝนตกหยดลงมาใส่นะครับบางทีก็โดนน้ำบ้างไม่โดนน้ำบ้างสนุกสนานกันไปครับก็ได้ทำอะไรหลายๆแบบก็รู้สึกสนุกสนานแล้วก็ชอบมากครับ
ครับก็เริ่มชอบเหมือนกันครับคือ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะชอบการถ่ายแบบเท่าไหร่แต่พอทำไปทำมามันก็สนุกดีครับนิตยสาร Volume ครับจะวางแผงขายสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ก็จะเห็นพวกเราทั้ง8คนครับเต็มที่กับ ฉาก ฝนตกเป็นหน้าฝนครับแบบแต่แบบมีสีสันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จะเป็นแบบสีสันสนุกสนานครับแล้วก็มีเป็นรูปรวมเป็นชายหมู่มีหญิงหมู่มีชายสลับ กับหญิงบ้างบางทีก็มีแบบ
อะไร I love สมุยอะไรอย่างงี้ก็มี
แล้วก็มีแบบผู้ชายคู่บ้างอะไรเงี้ยครับก็ต้องลองติดตามกันดูนะครับว่ารูปจะเป็นยังไงแต่รับรองครับว่า เจ๋งแน่นอน
ไม่เคยได้ถามเธอคิดฉัน
ช่วงหน้ายังมีอีกสองสาวและหนึ่งหนุ่มอย่างแบมบี้เชอรีนและดิว มาวาดลวดลายเลิศๆให้ช่างภาพได้ลั่นชัตเตอร์แบบ non-stop กันด้วย จะเป็น
สวัสดีค่ะแบมบี้เดอะสตาร์9ค่ะ
ชรีนเดอะสตาร์9ค่ะ
ดิวครับ
ค่ะวันนี้พวกเรามาถ่ายนิตยสาร Volume ค่ะ ก็บรรยากาศวันนี้ก็สนุกสนาน
ใช่ ก็ออกค่อนข้างเปียกๆเนาะ
ใช่ มีสายฝนค่ะ มาจากข้างบนแล้วก็ถ่ายแบบในร่ม
นิตยสารเล่มนี้เขาจะวางแผงปลายเดือนมิถุนาต้อนรับหน้าฝนเลย
ก็ดูจากเสื้อผ้าครับ เสื้อผ้าก็ออกแนวแบบว่าดูเข้ากับพวกเราเนาะเป็นแบบสดใสอะครับ
ก็ส่วนมากจะเป็นแนวขาวดำกันมากกว่า ขาวดำแล้วก็เติมสีสัน colorful ปากบ้างเข็มขัดบ้างเนาะต่างหูกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สนุกดีเนาะเหมือนแบบยืนถือร่มอะค่ะ แล้วก็เขาจะมีเหมือนสายฝนสาดมาข้างหลังอย่างเงี้ยก็ไม่เคยถ่ายอะไรแบบนี้มาก่อนก็รู้สึกว่าแปลกดีค่ะ สนุกด้วย
จากคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบย อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินนะ อยู่ตรงเนี้ยมอง
ผมชอบชุดที่เป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าเอียมหรือเปล่าครับ ผมชอบชุดนั้นเพราะผมไม่เคยใส่เลยครับ ซึ่งมัน ถ้าใส่ไปใส่มาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็เข้ากับเราดีนะ
ชอบชุดที่สองอ่ะ ชุดที่มันขาวดำ
เป็นกระโปรงขาวดำค่ะ ส่วนทีนี้ก็ชอบชุดก่อนหน้านี้ค่ะ จะเป็นเหมือนเสื้อเชิ้ตคล้ายๆใช่แค่เชิ้ตผู้ชายค่ะ แล้วก็จะเป็นกระโปรงเขาติดกระดุมบนนะคะ แล้วก็ติดโบตรงนี้ให้ด้วยก็แบบเท่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพวกเราก็ถ่ายเป็นแบบเสื้อกล้าม I love สมุยด้วย
ใช่
สีน่ารักเนาะชมพูเขียวส้มเหลืองอะไร
แล้วแบบเอาหลาย ๆ สีมายืนรวมกันแล้วเสื้อผ้าเขาน่ารักมาก เป็นแบบสีสันเลยทีนี้
ไม่สงสัยแล้วความรักเพราะเธอเข้ามาทำให้ชัดถ้าความรักเป็น
ประมาณ สัก 70-80%ละกันค่ะ เหมือนอีก 20%เนี่ย เอาไว้แบบว่า <laughs> ลดทอนตัวเองเวลาตัวเองเหนื่อยตัวเองง่วงอะไรเงี้ยมันก็จะลดทอนลงมาแต่ถ้าสมมติเต็มที่ก็100%เลยค่ะ
ของมี่ก็ประมาณ 70-80%เหมือนกันค่ะ ก็คือตอนแรกเลยก็ไม่มีประสบการณ์ค่ะ แต่พอตอนนี้ก็เริ่มชินมากขึ้น เริ่มมีหน้าเป็นของตัวเอง เริ่มแบบไม่ได้ยิ้ม ใช่ คือไม่ได้ยิ้มแบบยิ้มเห็นฟันตลอดเวลาค่ะ ก็จะมีแบบปล่อยปากบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
90 พอครับ
โอ้ยมั่นใจจังนะพระคุณ
ตลอด
ก็รู้สึกว่าสนุกกับการทำงานนะครับ ก็
โอ้ยกอดอกด้วย
หนาว
ครับผมก็สนุกดีครับ ก็ชุดออกมาก็สวยแล้วอีกอย่างพี่ทีมงานน่ารักทุกคนเลยครับ ก็เลยออกทำให้ออกมาดูมั่นใจ ให้คะแนนตัวเองก็ 90 ครับ เพราะว่าวันนี้รู้สึกมีความสุขกับการทำงานครับ
พี่แบบบี้เนี่ยจะเป็นเจ้าแม่แห่งการโพสท่ามาถึงปุ๊บเขาจะ มีมุมของตัวเองแล้วปากแบบเซ็กซี่แบบโอ้เจ้าแม่ค่ะเจ้าแม่ ผู้ชายนี่ยกให้พี่ตั้มเลยค่ะพี่ตั้มก็เป็นเจ้าพ่อเหมือนกันพี่ตั้มเขาจะมีมุมของเขาเขาจะเก๊กหน้าอะไรของเขาซึ่งต่างกับตัวจริงมาก
เรื่องท่านี่ต้องให้เชอรีนเลยค่ะ คือไม่อยากจะด้านหน้า แต่ว่าของเชอรีนนี่ ท่าทางเขาจะมาแล้วโอมีเอวไหล่หน้าหันฟับหันฟับอย่างนี้ค่ะนี่
หันปั๊บหันปั๊บด้วย
เขาตลอดเขาตลอด ส่วนผู้ชายก็ตั้มค่ะตั้มกับดิวอย่างนี้เขาก็จะดิวออกเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเรียกว่าอะไรอะเข้มๆส่วนตั้มแบบ เขาจะมีหน้าจิกๆของเขาใช่มีลูกเล่น
ไม่ไงพี่เขาหล่ออยู่แล้วไงยืนเฉยๆก็แบบเหมือนโพสแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเขาจะมีท่าของเขาจะแบบเสน่ห์ของเขา
ผมให้น้องดีแล้วกันนะครับเพราะว่า
หน้า
หมั่นไส้สองคนนี้ไม่ใช่นะครับก็
ไม่เอาไม้ให้ละ
ไม่เอาไม่เราคุยกันสองคนแล้วค่ะพอแล้ว
ไม่เอา ขอพูดหน่อยครับก็คือสองคนนี้สวยอยู่แล้วครับน้องดีเขาแบบเป็นเด็กแต่เขาก็แบบถ่ายแบบออกมาได้แบบดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผู้ชายนี่ก็ ให้พี่อ้นแล้วกันครับ เพราะพี่อ้นดูเวลายิ้มเขาเหมือนเขา มีความเป็นธรรมชาติครับเขาน่ารัก
เจอคนที่ชีวิตอยากฝากลมหายใจ
ก็ชอบค่ะสนุกดีค่ะคือแบบตอนแรกก็แบบยิ้มอยู่แบบเดียวอะค่ะคือยิ้มแบบเห็นฟันอย่างเดียวหน้าตรงเห็นฟันจะหันบ้างแต่ว่าช่วงหลังๆแบบพี่เขาแบบบอกไม่ต้องยิ้มลองปล่อยปากดูโอเคก็ได้อีกแนวนึงเนาะแล้วก็ยิ้มมุมปากบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เริ่มมีแบบหลายหน้าหลายท่าทางมากขึ้น
นะ ใช่ใช่เริ่มทำตัว contrast ค่ะใส่แว่นเป็นเด็กเนิร์ดแต่ว่าปากแบบ ว้าว ปล่อยปากแบบเซ็กซี่มากแต่ว่าใส่แว่นเป็นเด็กเนิร์ดเลยนะอะไรอย่างนี้ก็แบบแอบเริ่มรู้แล้วว่าบางทีชุดแบบชุดแบลไม่ได้เป็นต้องทำหน้าแบลหรือว่าชุดเด็กเรียนไม่จำเป็นต้องแบบทำตัวเรียบร้อยตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเริ่มสนุกกับ character ในการถ่ายรูปมากขึ้น
ก็
เสร็จแล้วขอบคุณค่ะ
ยังครับ <laughs> ก็แบบ เริ่มรู้มุมแล้วก็เริ่ม
มีท่าทาง
แบบเริ่มไม่เขินอายกับกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับเริ่มไม่เกรงแล้วครับ
นิตยสารเล่มนี้เนี่ยเขาจะวางแผงในปลายเดือนมิถุนาใช่ไหมคะก็ใกล้หน้าฝนแล้วฝนตกอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะมาพาแฟนๆเนาะต้อนรับหน้าฝนด้วยกันซึ่งมันเป็นการรับหน้าฝนที่ไม่หนาวค่ะพวกเราจะอบอุ่นอยู่ด้วยกันรักกันอะไรเงี้ยค่ะเวลาเขาถ่ายเขาจะให้แบบใกล้ๆกันหน่อยแล้วก็ถือร่มด้วยกันเหมือนแบบ
สดใสสดใสเนาะสดใส ใช่ มีกอดคอด้วย
ร่มเดียวอย่างเงี้ยแต่ว่านั่งกันอยู่ด้วยกัน3คนเนี่ยก็แบบต้องแบบเบียดกันอะไรเงี้ยค่ะเหมือนแบบ
เบียดกันอยู่ในร่มเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเพื่อนกันมีความสุขที่จะอยู่ในร่มเดียวกันแล้วเดินตากฝนไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
ถ่ายแบบวันนี้ก็จะได้เห็นความสามัคคีของพวกเรานะครับกับการถ่ายแบบด้วยกันแบบรักกันกลมเกลียวมากกอดกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ใช่ก็
ใครรักดิวอะ อ๋อพวกเรารักดิว
ไม่รักใช่ไหม
อ๋อรักรักรักอ๋อ้
โอ ครับก็เห็นแบบพวกเรากลับมารวมตัวกันอีกครั้งอย่างเงี้ยครับก็ เจ๋งครับ
ค่ะยังไงก็ฝากนิตยสาร Volume นะคะมีพวกเราทั้ง8คนครบเลยค่ะก็ จะวางแผงนะคะปลายเดือนมิถุนายนนี้นะคะก็มาต้อนรับหน้าฝนด้วยกันมาเล่นฝนไปด้วยกันเนาะค่ะ
เจอคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบยอยากอวดทุกคน เลย ว่าพบเจ้าของหัวใจ
ได้เห็นบรรยากาศการถ่ายแบบของน้องๆเดอะสตาร์9ทั้ง 8 คนไปแล้วนะคะ เรียกว่าแต่ละคนโพสท่าได้จัดเต็มมากๆทำเอานายแบบนางแบบมืออาชีพหนาวๆร้อนๆไปตามๆกันเลยละค่ะ
1 2 3แชะ1 2 3แชะ1 2 3แชะพอแล้วโอเคครับแม่เห็นภาพบรรยากาศการถ่ายแบบกันไปแล้วนะครับบอกได้เลยว่าสวยหล่อน่ารักกันทุกคนเลยนะครับส่วนภาพจริงนั้นจะสวยหล่อขนาดไหนนะฮะสามารถติดตามกันได้ครับในนิตยสาร Volume ฉบับเดือนมิถุนายนและที่สำคัญอุดหนุนกันด้วยนะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาของรายการตามติดชีวิตดาวแล้วครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารหรือว่าร่วมสนุกกับกิจกรรมของรายการของเราเพียงแค่เข้าไปที่ Facebook นะฮะแล้วก็ search คำว่าตามติดชีวิตดาวเป็นภาษาอังกฤษก็จะสามารถเข้าร่วมสนุกกับเพจของเราได้แล้วครับแล้วกลับมาพบกับแคนได้ใหม่ฮะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีๆ 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งนะครับออกอากาศซ้ำตอนเช้า 6 โมงครึ่งถึง 7 โมงเช้าห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ 1 2 3แชะ1 2 3แชะ1 2 3แชะ
จากคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบย